สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าวันนี้นะครับพาลักกี้เดินเล่นนะครับผมตอนเช้าๆนะครับผม ออกเดินเล่นตอนเช้าๆนะครับตอนเช้านี้นะครับผมพาออกกำลังกายก่อนนะครับตอนเช้านะครับ หลังจากที่หายป่วยนะครับเริ่มจะหาอาการดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนาะ ก็เริ่มจะหายดีแล้วนะครับลักกี้นะครับเริ่มหายดีแล้วนะครับ วันนี้ก็พาเดินหน่อยนะครับตอนเช้าเลยนะครับ แดดวันนี้รู้สึกร้อนมากๆเลยนะครับตอน เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำด้วยนะครับ อืมไป หาของกินหิว <laughs> เริ่มหิวแล้วนะครับเริ่มหิวแล้วลักกี้ หาของกินตลอดเลยนะครับ อ่ามีอะไรกินมั่งลักกี้นะครับหาของกินตลอดเลยนะครับ แพะกินต้นไม้นะครับนู่นนะครับต้นไม้นะครับ นี่ หากินต้นไม้แล้วตอนนี้นะครับ รักษาอาการปวดท้องให้หายดีเลยนะครับผม ไปเดินต่อได้แล้วมา มาเร็วมาเร็ว มากี้มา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  มา มาวะ <laughs> หิว ขอกินก่อนขอกินก่อนบอ นี่นะครับ กินต้นไม้นะครับกินต้นไม้นะครับ ป้า ส่วนมากก็พาเดินในป่าดีกว่านะครับอากาศไม่ร้อนด้วยนะครับ เดินเล่นแถวแถวป่านี่นะครับผมออกกำลังกายหากินรากไม้ต้นไม้ในตัวไปด้วยนะครับลักกี้นะครับผมเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่งหายดีนะครับป้าขวัญก็อยากให้น้องกินต้นไม้มากนะครับรักษาท้องนะครับผม มา เดินไปนู่นแล้ว เข้าป่าแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ครับเข้าป่าหา ของกินในป่าแป๊บหนึ่ง <laughs> จะได้รักษาท้องน้องด้วยนะครับ โอ้ย เอา เฮ้ รีบไปไหน เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาไปอาบน้ำนะครับ ขอถูก่อน ไหนกลิ่นอะไร อืม นี่ ร้อนนะครับ ถึงจะอาเช้าหน่อยแต่ก็ร้อนนะครับวันนี้ร้อนอากาศร้อนนะครับผม ไปอาบน้ำได้แล้วร้อนด้วย ร้อนนะครับลักกี้ <laughs> อยากอาบน้ำแล้ว อยากอาบน้ำแล้วตอนนี้ ไปลูกไป คัน คัน หาของกินก่อนนะครับ ปล่อยป่าแป๊บนึงนะครับ วันนี้ครับผมเราให้ให้น้องหา ของปลากินนะครับ มาเลย มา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  เอา นี่นี่เอา เอา ไป นู่นไปนู่นแล้วไปไหนต่อลักกี้ ร้อนหรือเปล่า <laughs> กลิ่นของป่า กลิ่นต้นไม้นะครับรากไม้นะครับ หาขอรอ จะออกไปข้างนอกแล้วนะครับตอนนี้ จะพาไปอาบน้ำแล้วนะครับพาไปอาบน้ำแล้วครับผม นี่รถเดินนำหน้าไปแล้วตอนนี้ ไปก่อนเลยนะครับ หิวน้ำแล้วตอนนี้นะครับ พาเข้าป่านานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พาออกจากป่า เพื่อไปกินน้ำอาบน้ำนะครับ วันนี้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ การของลักกี้ในวันนี้นะครับผม หาของกินก่อน หาของกินก่อนลักกี้ ไปอาบน้ำได้แล้ว นานแล้วนะครับ <laughs> เข้าป่านานแล้วนะครับ ขอกินก่อน เริ่มจะหายดีนะครับ หาของกินแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปหาหลวงตาเลยนะครับ วันนี้ มาเร็วมาเร็วเอาเล่นดินนะ เออ เออ ชอบเหลือเกินเนาะดิน ยุงกัดหรือเปล่านะครับ เข้าป่า ยุงเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ เอานี่นี่นี่ ไปได้แล้วไปแล้วมาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็วมาเร็วมา ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเร็ว ดู <laughs> ไม่ยอมมาแล้ว มาเร็ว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  เก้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  มามามา มามามาเร็ว หาอะไรกินก่อนนะครับในป่านี้นะครับผม มาเร็วมาเร็วไป มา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  มาเร็ว ไปได้แล้วมา มาเร็วมานี่เร็ว มา ไปนู่นอีก ร้อนนะครับเริ่มร้อนแล้ว เข้าป่ามาสนานนะครับเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับผม